เซตผลิตภัณฑ์ที่เราแนะนำนะคะสำหรับ ท่านใดก็ตามนะคะที่ต้องการดูแลในเรื่องของผิวพรรณให้ดูดีจากภายในสู่ภายนอกนะคะเราแนะนำผลิตภัณฑ์สองรายการที่อยู่ในเซตนี้ค่ะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของผิวได้ชัดเจนที่สุดนะคะผลิตภัณฑ์ตัวแรกได้แก่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S Item นะคะตัวนี้เป็นสเต็มเซลล์ที่ได้จากการสกัดสเต็มเซลล์จากพืชทั้งหมดสี่สายพันธุ์ด้วยกันนะคะรวมไปถึงผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งรายการที่ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องผิวแบบครบวงจรที่สุดได้แก่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมอคอลลาเจนนั่นเองนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์สองรายการนี้ชนแนะนำว่าการทานคู่กันจะเห็นผลชัดเจนมากนะคะผลิตภัณฑ์สเต็มเซลล์ S Item เนี่ยก็จะเหมาะในเรื่องของการฟื้นฟูผิวนะคะรวมถึงผลิตภัณฑ์มอคอลลาเจนเนี่ยก็จะเหมาะมากสำหรับการดูแลผิวแบบครบวงจรนะคะการทานหนึ่งซองเนี่ยก็จะดูแลครบทั้งในเรื่องของการเติมคอลลาเจนในชั้นผิวนะคะในเรื่องของความขาวกระจ่างใสแล้วก็ในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยการชะลอวัยด้วยนั่นเองซึ่งผลิตภัณฑ์สองรายการนี้จุดเด่นนะคะในเซตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดูแลในเรื่องของผิวเนี่ยก็จะเด่นในเรื่องของรสชาตินะคะอย่างตัว S ตัว S Item ที่เป็น สเต็มเซลล์ เนี่ยก็จะเป็นรสชาติออกแนวผลไม้นะคะเป็นผงที่เทลงใต้ลิ้นนะคะดูดซึมผ่าน เนื้อเยื่อแล้วก็หลอดเลือดใต้ลิ้นได้ดีรสชาติอร่อยมากๆนะคะรวมถึงผลิตภัณฑ์มอคอลลาเจนที่เด่นในเรื่องของการชงง่ายละลายเร็วไม่มีกลิ่นคาวนะคะแล้วก็เป็นรสชาติของเทนเบอรี่ทานง่ายนะคะช่วยเติมความสดชื่นระหว่างวันได้ดีด้วยค่ะและถ้าเกิดมองในมุมของการทำการตลาดนะคะผลิตภัณฑ์เซตที่ช่วยดูแลผิวนะคะเซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่สามารถทำการตลาดได้ง่ายทั้งในโลกออนไลน์และการตลาดแบบออฟไลน์ด้วยนะคะเพราะถือว่าในปัจจุบันนี้คนที่ต้องการดูแลผิวนะคะแล้วก็ในเรื่องของความงามเนี่ยมีเยอะมากๆรวมถึงผลิตภัณฑ์สองรายการนี้นะคะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์กระแสในท้องตลาดมีหลายยี่ห้อแต่ว่าวันนี้เนี่ยในส่วนของผลิตภัณฑ์ Success More ทั้งตัว S Item และ More Collagen เนี่ยเขาเรียกว่ามีคุณสมบัติที่แตกต่างในเรื่องของการเห็นผลที่ชัดเจนในเรื่องของนวัตกรรมนะคะรวมถึงรสชาติที่แตกต่างแล้วก็โดดเด่นมากกว่านะคะรวมไปถึงการตอบโจทย์เรื่องผิวแบบครบวงจรแล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากด้วยนั่นเองค่ะ